สวัสดีครับ Nano oK นะครับ วันนี้มีรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับ มีรถมานำเสนอนะครับ นะครับ เป็นมิตซูสตาร์ด้านะครับ ปีศูนย์สามนะครับ เครื่องสองพันแปดนะครับ สีสันโดยรวมก็ถือว่า ถือว่าพอได้นะครับ ไม่น่าเกลียด นะครับ รอบตัว นะครับ มีริ้วรอยบ้างนะครับ นะครับ ตามภาษา นะครับ รถใช้งาน ก็ยังถือว่าพอได้นะครับ ไม่น่าเกลียดรถเข้าไร่เข้าสวน นะครับ นะครับ สีสันโดยรวมก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ ไปดูหลังคากันบ้างครับ หลังคาพอได้นะครับ ไม่น่าเกลียดนะครับ ก็มีสีซีดบ้างนะครับ สันมันนะครับ มาครับ มาดูภายในกันบ้างนะครับ ภายในนี่ทางด้านเบาะคนขับนะครับ ก็ยังถือว่าดีนะครับ ผ้าก็ยังถือว่าสวยไม่ขาดนะครับ แต่ก็มีตรงนี้อยู่หน่อยนึงนะครับ ที่เปื่อยๆเป็นเรื่องปกตินะครับ คอนโซลคอนโซลหน้าถือว่าสวยนะครับ ไม่ย่นไม่ยุบนะครับ ไม่แตกไม่หัก นะครับ ไม่บวมนะครับ ครับเดี๋ยวดูอีกฝั่งหนึ่งนี่ฝั่งทางด้านคนนั่งนะครับ ทางด้านคนนั่งนี่เบาะสวยเลยนะครับ ไม่ขาดนะครับ นะครับ คอนโซลหน้าสวยนะครับ ไม่แตกหัก ไม่บวมนะครับ ไม่เลอะเทอะ นะครับ แผงหน้าปงหน้าปัดก็ยังอยู่เรียบร้อยดีนะครับ มีวิทยุแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับ แผงประตูถือว่าสวยนะครับ แผงประตูทางด้านคนขับก็ยังถือว่าดีนะครับ ก็ยังไม่ไม่โทรมเท่าไหร่นะครับ พอได้ครับ ตัวนี้ปรับไฟฟ้านะครับ ปรับข้างไฟฟ้านะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ เรือนไมล์นะครับ ไมล์มาแสนเก้าไมล์มาแบบนี้นะครับ ผมได้มาอย่างนี้นะครับ นี่แผงหน้าปัดนะครับ เดี๋ยวนะครับ นาฬิกงนาฬิกาใช้ได้นะครับ นะครับ วิทยุมีนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับ นี่นะครับ แผงหน้าปัดก็มีกล้องหลังอะไรของเขาอยู่เนี่ยเนาะ ผมก็ไม่รู้หรอกนะ ก็มีติดมาแถมไป อันนี้ทางด้านแคปหลังนะครับ เบาะหลังนะครับ นะครับ ก็ไม่ขาดนะครับ ถือว่าเรียบร้อยนะครับ อยู่ในสภาพเรียบร้อยนะครับ ไม่น่าเกลียดนะครับ นะครับ แผงหลังคงหลังคาก็ยังได้นะครับ ไม่ไม่สกปรกนะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปสตาร์ทเครื่องดูกันบ้างนะครับ ไปดูห้องเครื่องด้วยนะครับ เครื่องสตาร์ททีเดียวติดนะครับ สตาร์ทง่ายๆนะครับไปเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันครับ นี่นะครับ เครื่องก็ประมาณนี้นะครับ ก็ยังถือว่าเดินดีนะครับ ไม่สะบัดนะครับ คันนุ่งคันหน้าเดิมนะครับ แก้มเกิมเดิมซอกเซิร์กเดิมนะครับ รอยกาวเดิมนะครับคอจิ้งหรีดเดิมนะครับ สติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับ นะครับกาวเดิมนะครับ แก้มเกิมเดิมนะครับ คานหน้าเดิมนะครับไม่มีโดนหนักนะครับ เครื่องไม่มีไอไม่พ่นนะครับ ตาเร่งดีนะครับ ไม่ไอนะครับ เครื่องก็ประมาณนี้นะครับแห้งๆดีนะครับดูง่ายแบตเตอรี่ใหม่นะจ๊ะ ก็รวมๆเครื่องเดินพอนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ภาษีหกหกเห็นไหมครับเนาะหกหกปีหน้าจัดไป มีล้อเวลขอบสิบแปดติดมาจัดไปแม็กไลเนอร์มีนะครับพร้อมบรรทุกนะครับจัดไป นะครับรวมๆก็ประมาณนี้นะครับเป็นรถนะครับสตาร์ด้านะครับเข้าไร่เข้าสวนนะครับ เครื่อง สองพันแปด นะครับปีศูนย์สามนะครับปีศูนย์สาม นะครับ ก็ใครสนใจนะครับทักมาที่ Nano oK นะครับยินดีรับใช้นะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ